ครับสวัสดีครับนี่เจเจแมวครับวันนี้นำเสนอทางตรวจเช็คซ่อมตู้เย็น The Cool นะครับมีปัญหา เย็นน้อยนะแช่น้ำแล้วไม่เย็นดูจากอุณหภูมินะครับ อยู่ที่สิบสององศานะครับปกติน่าจะประมาณห้าองศานะครับ แช่น้ำ โอเค อ่ะดูด้านหลัง อ่ะจะเป็นนี่จะมีเพจปริมาตรอะไรของเขา ตู้แช่นะครับ น้ำยาก็ อาร์ สาม ซี เอ นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบห้าวัตต์นะครับ โอเคแล้วก็คอมเพรสเซอร์ก็เบอร์นี้นะครับ ตัวนี้รู้สึกจะมี มีเป็นเหมือน timer เนี่ยข้างล่าง มีเป็นเหมือน timer อยู่ด้วยนะ เท่าที่มองเห็น ก็มีแช่ละลายน้ำตรงนี้นะครับ แต่ปัญหานะครับ เท่าที่ดูนะครับ ตัวเนี้ย เท่าที่เห็นตัวนี้นะครับ น้ำแข็งเต็มนะครับ ถ้าเต็มเนี้ยมันมันมันลมจะผ่าน เป่าความเย็นออกมาไม่ได้หรือพัดลมไม่หมุนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง ต้องวานเจ้าของเอาเอาของชั้นนี้ออกกัน ต้องละลายน้ำแข็งดูก่อนนะ โอเคตอนนี้ให้แมวแกะ timer มาดูนะครับ นี่มี timer ด้วย ขาหนึ่ง หนึ่งกับสามนะครับ หนึ่งกับสามเป็นคอย สี่เป็น on เป็นละลายน้ำแข็งหรือเปล่าตอนนี้เดี๋ยว จับกระแสดูนิดนึง อ้าวคอมตัดแล้วเนี่ย อ่ะมันอยู่คอมตัด อ่ะ อยู่คอมตัดไปแล้ว เก้าองศาเหรอ ตัดที่เก้า แต่เสียงก็พัดลมทำงานนะ เดี๋ยวดูตรงนี้อีกทีนะครับเดี๋ยว อืมเดี๋ยว เอาแบต โอเคนี่ใช่มาวัดดูไฟ timer นะครับ หนึ่งกับ เนี่ยสามก็หนึ่งนะครับ สี่ขอทำงาน ไฟก็ไม่มีนะครับ สั่งจากกล่องแล้วนะครับสั่งจากกล่องแล้วก็ค่อยมาเลี้ยงอีกทีนะครับ คิดว่า อันนี้ไฟไม่มีมา นี่ดูกล่องด้านบนนะครับฝา อ่านี่มีหม้อแปลงแล้วก็มี ชุดควบคุม thermo ไม่มีอะไรนะมีหลอดไฟ ไม่มีกล่องไม่มีอะไร สวิตช์ สวิตช์ตรงนี้ on อะไรเอ่ยเปิดไฟหรือเปล่านะ อ๋อนี่ก็สวิตช์หลอดไฟ ไฟตู้นะฮะ ก็มี thermo ตัวนี้ตัวเดียว เทอร์โมสตัทตัวเดียว ตอนนี้มันติดน้ำแข็งอยู่ต้องแกะดูตรงนี้ก่อนนะฮะ นี่แกะมาแล้วครับ แกะมาตอนนี้ก็มีเทอร์โมสตัทอยู่ตัวเดียว นะครับไม่มีอะไร แต่น้ำแข็งเต็มนะครับ โอเค นี้มีทางเดียวแล้วครับ ปิด off เลยนะครับ ละลายน้ำแข็งก่อนนะครับ แล้วก็ถอดปลั๊กก่อนนะครับ ไปไล่ดูอีกทีว่าไฟมาจากไหน ทำไมมันละลายน้ำแข็งไม่ได้ แต่ก็มีกล่อง control ตัวนี้อยู่นะฮะเนี่ย ตัวนี้หรือเปล่านะฮะเป็นตัว control ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่เป็นแค่กล่องต่อสายธรรมดานะเดี๋ยวดูอีกที อ่ะช่างแมวเตรียม เป่าลมร้อนเลยแล้วกัน อืม เพื่อความรวดเร็ว ใช้มาคิต้าช่วยแล้ว การ อืม เป่าตรงน้ำแข็งนะครับ อืมให้ละลายเร็วนะครับ งั้นรอนานแน่ สุดท้ายต้องถอดออกเหลือเฉพาะเทอร์โมสตัทไว้นะครับแล้วก็ ตัวนี้ จะมีพัดลมอยู่ด้านในนะฮะ อืมเพราะว่าตรงนี้ ตรงแผ่น คอยล์เย็นนี่เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะครับ น่าจะเป็นอยู่นานแล้ว อาการเหมือนไม่ตัดนะฮะหรือว่า ไม่ตัดหรือว่าละลายน้ำแข็งไม่ได้นะครับ อาการนี้ อ่ะโอเค ตอนนี้ก็เริ่มละลายแล้วนะครับ บางส่วนนะครับ เยอะหนามากนะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนะครับตรงนี้ โอ้ หนามาก มันเป็นมานานแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องไล่หาสาเหตุอีกทีว่า ไฟชุดนี้หายจากตรงไหนนะครับ ไฟที่มาเลี้ยง timer นี่นะครับ มีหายไปด้วยนะ นี่นะ หรือว่าต่อสายสลับ เดี๋ยวไล่ดูอีกทีนะครับ
หนูกัดเปล่า
ไม่มีครับ ไม่มี
หนูชมตรงเนี้ย
ไม่มีหนู ไม่ ไม่มีรอยแทะนะ ต้องไล่ดูอีกทีนะครับ ว่าทำไมไฟ timer ไม่มีมา เหลือง ตามตอนต่อไปครับ